สวัสดีนะครับ เพื่อนๆนักข่าวบ้านนอกนะครับ วันนี้นักข่าวบ้านนอกเดินทางมาที่ร้านคลังนาปลาข้าวอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมมาเยียนนะครับ ในช่วงแวะชิมริมถนนนะครับ กับนักข่าวบ้านนอกวันนี้เราเดินทางมาที่ร้านคลังนาปลาข้าวนะครับ ณหนองตำลึงหรือข้างวัดหนองตำลึงนะครับ ซึ่ง นะครับ เรามาชิมอาหารที่ร้านเชฟแม็กกี้กันนะครับ เรามาดูอันนี้เมนูอาหารแล้วก็จะมีนะครับ เมนูแนะนำแล้วก็จะเป็น อันนี้เขาเรียกว่าเป็นอาหารเป็นเซตเป็นชุดนะครับ เป็นชุดชุดละหนึ่งพันบาท นะครับ เป็นชุดชุดละหนึ่งพันบาทที่นี่จะมีนะครับ อ่าจะนำเสนอให้ห้าถึงหกชุดนะครับ อันนี้ก็คือจะให้ทางร้านนะครับ เขา ได้จัดชุดมาให้เลย เราไม่ต้องสั่งอ่ะ ก็คือเราคิดว่าร้านคุณภาพแบบนี้เขา จะอร่อยทุกอย่างนะครับ ก็จะเป็นอ่าเมนูตัวนี้ที่ได้มาให้ทางร้านมาให้ก็จะเป็นยำวุ้นเส้นหมูสับโบราณนะครับ แล้วก็ นะครับคอหมูย่าง แล้วก็ปีกไก่ทอด แล้วก็แกงส้มไข่ปลานะครับ แล้วก็ นี่ครับ อ่าข้าวเหนียว ข้าวเหนียว แล้วก็ ปลากระพงลุยสวนสมุนไพรแล้วก็นี่ครับข้าวสวย นะครับท่านผู้ชมดูนะครับความความความเป็นอินดี้แล้วก็ความที่ ความหลากหลายของร้านอาหารทั่วไปนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า นี่คือจานนะครับ จานข้าวนะครับ ที่เราร้านทางร้านใส่มาให้นะครับ จะเป็นจานจานสังกะสีนะครับ แล้วก็แล้วก็หม้อข้าวนะครับหม้อข้าวนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น เขาเรียกเป็นหม้อข้าวอลูมิเนียม นะครับ เนี่ย นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปไปกินกันเลยนะครับ วันนี้อดข้าวมาตั้งแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับ ว่าร้านของเชฟแม็กกี้เนี่ยนะครับคลังนาปลาข้าวเนี่ยจะอร่อยแค่ไหนนะครับไปลุยกันเลยครับ นี่ครับ ก็ตรงนี้ก็ จะเป็นบริเวณด้านหน้าร้านนะครับคลังนาปลาข้าวแล้วก็ นะครับบรรยากาศก็จะเป็นแบบว่า ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติจริง ๆ เลย นะครับ ก็ ร้านน่าสนใจนะครับ ก็ตรงที่ว่ามีบรรยากาศมีตรงร่มไม้นะครับร่มไม้คือบรรยากาศ แล้วก็รอบๆภายในร้านนะครับท่านผู้ชมในส่วนตรงนี้ตรงนู้นก็จะเป็นด้านด้านในในร้านแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าจุดที่ถ่ายรูปหรือว่า มุม มุมถ่ายรูปต่างๆ แล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าแบบบรรยากาศของชนบทนะครับชนบทหรือว่า นะครับ หรือว่าตามบ้านบ้านเราอ่ะบ้านนอกคอกนะประมาณเนี้ยดูนะครับ นี่ที่คือบรรยากาศที่บริเวณ นะครับ อ่ารอบๆร้านอ่าคลังนาปลาข้าวนะครับเดี๋ยวก็ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดรอผัวข้างในนะครับ คือผัวจะเป็นปีเมียน้อยนะครับ ก็เลยว่า เมียก็เลยต้องมารอตรงนี้ นะครับ แล้วก็นี่บรรยากาศบรรยากาศที่บริเวณรอบๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีทุ่งนา นะครับ ก็จะมีทุ่งนาแล้วก็จะ นี่ครับ บรรยากาศก็จะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีสระบัวนะครับ ตรงนี้ก็คือรอบๆเนี่ย นะครับ คือรอบๆรอบๆอ่าร้านเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่า ไอ้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมชื่อเขาเรียกว่าเหมือนอ่างแก้มลิงนะครับเขาเรียกอะไรนะ
ไก่คลองไส้ไก่
นะครับ เป็นคลองไส้ไก่เนี่ย
ทำง่ายๆ
มันจะเพิ่มความเย็นให้กับลูกค้าหรือว่า นะครับ ให้กับลูกค้าได้ที่ตรงเนี้ยเนื่องจากว่ามันจะมีแอ่งแอ่งน้ำแล้วก็แหล่งน้ำเนี่ยนะครับ จะสามารถพัดความเย็นเข้ามาที่ร้านได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ที่รอบๆเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนา นะครับ บรรยากาศทุ่งนา แม้ว่าที่ในเขตชลบุรีหรือว่าอำเภอพานทองนี่นะครับ จะเป็นอ่า ในในมุมของในส่วนในเมือง แต่ว่านะครับบรรยากาศในในส่วนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจะมีบรรยากาศของกลิ่นอายของความเป็นชนบท นะครับ ความเป็นชนบทแล้วก็อ่า เขาเรียกว่า ความร่มรื่นนะครับ ความร่มรื่นของ อ่าต้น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 หมากรากไม้นะครับ ก็ยังมีให้เห็นแล้วก็การตกแต่งสถานที่นะครับ ก็ด้วยด้วยด้วยไม้พันไม้ง่าย ๆ จากบ้านเราเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างอย่างเนี้ยเนี่ยที่เขาเรียกว่า เนี่ยนะครับ ก็ที่ที่บ้านนะครับบ้านนอกก็มี แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกสุ่มไก่ นะครับสุ่มไก่แล้วบางบรรยากาศก็โอเคนะครับ แล้วก็โดยส่วนรวมก็คืออาหารอร่อย ราคาไม่แพงนะครับ ที่นี่ร้านคลังนาปลาข้าวนะครับ อ่าอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีกับนักข่าวบ้านนอกครับ